Now you're going to die.
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 14 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 14 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ ด้วยความหวังดีจาก MN Thailand นะครับ บ๊ายบายครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับ Minecraft ครั้งหนึงนะครับ นี่ก็จะเล่นแบบ เอาให้ตัวเกม 1.2 ที่เป็น mod ทั้งหมด 15 mod นะครับ คือมี mod อะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับ เป็น mod Compact นะครับ แล้วก็ mod Loader mod Rock และ API นะครับ เป็นตัวแบบให้มันรันได้ทุกตัวครับ นี่ก็คือ Damage นะครับ mod Lane Map ครับ อันนี้ก็เป็นแบบตัว mod นะครับ นี่ก็เป็นอะไรอะ RES คือแบบเป็น mod นะครับ นี่ก็ Bit Tools ตัวเช็คต่างๆนะครับ Format Library Invisible อะไรแบบนี้ครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะมาไม่ได้พูดถึงอะไรมากนะครับ เราจะให้เอาตัวเกมไปเล่นนะครับ นี่ก็คือการแจกตัวเกมนะครับ ก็เป็นตัวเกมแบบง่ายๆอ่ะ นี่เราสร้างไว้เล่นๆนะครับ คือแบบไม่อยากให้เห็นไง มันจะมีอะไรบอกบ้าง จะมารู้กันเลย โหลดสักแป๊บ มีคนจอย channel มาอีกนะ เนี่ยมันจะโหลดสักแป๊บนึงครับ นี่เป็น mod ที่ดูดีมากครับ แล้วมันจะขึ้นทุกอย่างเลย ขึ้นเนี่ย นี่คือช่องแชทนะครับ นี่คือแบบสามารถให้ไปค้นหาใน Google อย่างเช่นไอ้นี่พิมพ์อะไรมาค้นหา Google แบบเนี้ย นี่อย่างเช่นเนี่ยเราใส่ smilekrub.com ต้องการลิงก์เป็น short นี่แล้วก็ลิงก์ shortcut แล้วแค่นี้เอง อยากรู้จังเลยว่ามันลิงก์กับ Google ได้ยังไงนะครับ อ่ะเช่นเราต้องการอะไรอะ Tiger C S 26นะครับเราก็กด Google ไปนะครับเราจะลิงก์มาที่ Google Chrome เปิดผมเพื่อนะครับนี่นะจะลิงก์ไปเนี่ย อันนี้ลองเดี๋ยวสักครู่นะครับ อุ้ยเยี่ยมมาก โอ้ โอ้โหเฮ้ย ถ้าคุณได้เห็นนี่มันจะเป็นแบบ อลังการอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าจอไปนึงนะครับ นี่นะครับ ตอนเมื่อคุณใส่ลิงก์แบบปุ๊บนะครับ มันจะเห็นเป็นแบบนี้ครับ ใส่ลิงก์ปุ๊บแต่เกิดนะครับ ดีมากอะดูดิ Let's be Google มันให้เจอกัน Tiger 1826ค้นหา Google ดีใจจังเลยแค่นี้แหละ ยากมากนั้นหรอ <laughs> ขำนะครับ มันขำอ่ะ แล้วมันก็ลิงก์มาที่เว็บไซต์ Google อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ไหนลอง แล้วมันแบบดูขำมากอะไหนลองดูดิ .com ให้เรา Google มันให้ก็แล้วกัน ให้ Google มันหา มันน่าจะมีคำว่าหานะครับ หาให้แล้วกันนะครับ ค้นหาด้วย Google กำลังสร้าง อ๋อ น่าจะเลยแจกจ่ายลิงก์ด้านล่าง อ๋อ ทำเป็นลิงก์สั้น กำลังไปเอามา <laughs> ขำด้วยเนี่ย ไหนลองดูดิ เฟซหน้าดิ มันเหมือนก๊อปมาจาก Google นะครับ เนี่ยลองดูดิ MNTHAILAND นะครับ กำลังสร้าง อ๋อ เยี่ยมอ่ะ ลิงก์ให้สั้นนะครับ กำลังไปเอามา ขำอ่ะ ขำมากเลยอ่ะ ยังขำอ่ะ กำลังไปเอามา แล้วมันก็นานมากเลยนะเนี่ย นะครับ แล้วลองไปใส่ดู ดูนะ บูดปึ๊บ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  ขั้นตอนที่2กดปุ่มค้นหา แค่นั้นยากมันนั่นเหรอ <laughs> มันก็ลิงก์ไป Google โดยทันทีอ่ะ แล้วก็ขำนะครับ มันขำดีอ่ะ นะครับ ก็แค่นี้แหละ เราไปตัดเข้าสู่เกมกันเลย กลับมาต่อที่ตัวเกมนะครับ มันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> ค้นหาด้วย Google จริงๆเลย นี่ เป็นทางนะครับ นี่ก็เป็นแบบ นี่ก็บ้านที่ผมสร้างเล่นๆไง ไม่มีอะไรทำก็ลองใช้ Mod ดูนะครับ นิ่งดองเดินเข้าบ้านไป นี่ก็เป็นทางหินนะครับ ใครที่ไม่ใช้ Mod มันจะมองไม่เห็นเครื่องอันนี้นะครับ ทางเดินก็ไป แล้วดิ้งดอง ดิ้งดองหายไปไหนอ่ะ ดิ้งดองไม่หาย นี่ครับ มีคอมพิวเตอร์ด้วยสำหรับซื้อของ นี่มันสร้างเล่นๆนะ มีทีวีด้วย Mod มันดีนะ ไปตามหา Mod เฟอร์นิเจอร์มาครับ เนี่ย Mod เฟอร์นิเจอร์ นี่ครับ มีช่องเนียนแคทด้วย แต่ไอ้ mod นี้น่าจะมีเสียงนะครับว่า อะไรแบบเนี้ย น่าจะมีเสียงนะครับ นี่เนาะจะปิดละปิด มีสตูดิโอด้วย มีไฟไหมครับเนี่ย นี่ก็เป็นแบบสัญญาณเตือนไฟครับนี่เราติดไปทุกตารางนิ้ว เราจุดไฟนะเนี่ย จุดไฟจุดไฟ ลองแม่งลั่นบ้านนะ ร้องโอ้ร้องยาวเลย ปิดการปิดก็แค่ไปคลิกที่ตัวมันนะครับ นอกบ้านด้วยโอ้โห นอกบ้านกลิ่นมันออกไปถึงนอกบ้านเลยเหรอ กลิ่นมันออกไปถึงนอกบ้านเลยอ่ะ ดีไปแล้วมั้งเนี่ยสมมติว่าเนี่ยผมติดตั้งตรงนี้นะ ผมก็ปิดไฟละ เผาแม่ ไม่ยอมดับด้วยเปล่าวะ ควันมันไปไกลดีนะเนี่ย ไม่ดับดับ ดับ นี่ก็เป็นแบบ ถ้าคนเคยเห็นนะครับที่จะเป็นแบบทางเดินเท้าอ่ะ เพลงก็สนุกดี เนี่ยก็เป็นรั้วสีขาวๆนี่แล้วก็ผมก็เทสดูนะครับระบบมันดีนะ ไอตัว mod เนี้ยเนี่ยไอ mod เนี้ยไอ mod เนี้ย เนี่ยไอตรงเนี้ยนะครับเมื่อผมจุดไฟนะ ถ้าวงจรแบบ easy easy นะครับดูนะจุดไฟ ลองลั่นบ้านอ่ะ เมื่อปิดนะครับปิด ปุ๊บ ไฟมันจะดับ นี่ก็ปิดไปหนึ่งอันนะครับ ได้หนึ่งตัวครับตรงนี้ ก็จะสัญญาณได้ไกลมากอ่ะ ดีนะ Mod เนี่ย กดปุ่มตรงนี้เพื่อดับปิดน้ำอ่ะ แล้วการปิดไฟตรงนี้ล่ะผมก็ไม่ทราบนะครับดูกัน ไม่ได้ครับต้องไปกดโดยใช้มือนะ นี่ก็เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์สำหรับทำอาหารนะครับเผาอาหารนี่เราเผาอาหารดู เผาไก่เผาเนื้อ เผาปลา แค่นี้พอ เผาได้นานนะเนี่ยใช้แก๊สหรืออะไรวะเนี่ย นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับ ลอง เสียงเพลงไพเราะมาก พูดจริงๆวะเนี่ย การ craft ต้องใช้โต๊ะครับนี่ก็เป็นเก้าอี้นะครับ นี่โซนนี้อันนี้ก็ปรินเตอร์นะครับสำหรับก๊อปงานนะครับสำหรับคนที่ไม่มี game mode เนี่ยนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานสำหรับ craft พวกโต๊ะเก้าอี้ พื้นเห็นป่ะพื้น อะไรเนี้ยคอมพิวเตอร์ครับทีวีครับสตูดิโอครับโต๊ะอะไรเนี้ยผมก็ craft ไม่เป็นหรอกคุณไปหาใคร craft เป็นก็ช่วยมาบอกผมด้วยนะ อันนี้ก็ไฟผม craft ไม่เป็นอาหารเรื่องสเต็กเองอ๋อมันไล่เตียช่องอ๋อโอเค ไฟ เผาช้าเนาะ มีของอะไรบ้างที่เพิ่มมานะครับนี่ครับ ชุดเก้าอี้ นี่คือไอ้โต๊ะนะครับ เนี่ยเป็นหม้อแบบนี้นี่คือตู้เย็นเก้าอี้ แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นที่บังแสงม่าน หลอดไฟนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับใช้ไว้ทำอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเก้าอี้หินนะครับนี่ก็เป็นที่เผา อันนี้ที่ล้างมือเอาไปแหนอะไรเนี่ยเผามือ นี่ก็เป็นเหมือนค่า cooking fish นี่ก็เป็นอะไรอ่ะไอ้รั้วใบไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่างล้างมือพื้นหิน อะไรอ่ะ รั้วสีขาว น้ำผมไม่รู้นะครับใช้ยังไงนี่ mailbox สามารถใส่เมลได้เนี่ยใส่จดหมายเนี่ยใส่ได้เป็นได้แค่สองอย่างนะครับเนี่ย กดนะครับใส่ได้แล้วก็ซิงเกิลเอานะครับ hammer ทีวีคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณจะส่งปรินเตอร์ไปเลยก็ได้เนี่ยหรือไม่ก็ส่งหมึกเนี่ยส่งนี้ไปก็ได้ส่งอันนี้ไปก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นดอกอ่อนนะครับ นี่ไหนลองดูดิ ไม่ได้ลองอันนี้อ่ะ ไหนมาลองกันหน่อยมาลองกันหน่อยนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าครับที่ผมคิดไว้นะครับ ไหนลองดูดิ ติดเปล่า ไม่ติด แล้วก็แบบกดจิบปุ๊บแบบแค่เสียงผม ได้มีสโตนด้วยอะไรแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อะไรอ่ะลิ้นลอง ยานกันไฟปรินเตอร์จอมทีวีหลอดไฟ แล้วก็อันนี้ครับ เหล็ก รั้วเหล็ก แต่รั้วแบบนี้มันไม่สามารถเกาะได้นะครับเห็นไหมครับ แต่ไอ้รั้วขาวนี้สามารถเกาะได้ นะ อันเนี้ยรั้วเหล็กมันไม่สามารถเกาะได้นะ อ่ะต่อไปกันเลย ถ้าเป็นที่คราฟนะครับทั้งอะไรเนี่ย NBC เรียกว่าชุดนะครับ ดีเราใช้ชุด ได้ทับเดียว ฮัลโหล น่ากลัวอู้ น่ากลัว โอ้น่ากลัว อู้น่ากลัว ฮัลโหลจอมพลครับ ท่านจอมพล บาบละ นะครับ เราจะเห็น FPS มุมล่างนะครับ FPS แล้วก็ ปิงนะครับ ออนไลน์ทั้งหมด1คน นี้จะเป็นลิงก์ช็อตสั้นนะครับ นี้ก็เป็นแบบพิมพ์ได้ต่อเนื่องนะครับ นี่ก็อะไรเนี่ย ชิด นะครับตามนั้นแหละ ผมชอบไอ้วงจรนี้มากตั้งเล่นๆ ปิด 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 ก็กดปุ่ม1ครั้งแล้วทำการดับไฟ ข้างล่างให้ทายเป็นอะไรนะครับ เป็นลาวา ลาวาไม่สามารถตรวจสอบใช้นั้นได้นะครับ เหลือจบ เกี่ยวให้หมด นี่ก็บ้านแบบแสนสุขมาเหมือนออฟฟิศนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่จะเป็นรั้วชั้นเลิศได้เลยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นรั้วเลย กระโดดเข้าไปดิ ลูกกระโดดเข้าไปเลย G A M E M O D E M O 0 โอ้นี่เลย อยู่ใกล้รั้วไม่ได้เนี่ย เอาดิกดองมา นั่นได้เลย อย่าตีดิเด็ก ต่อไป บ้านโตออกไป ดิงดองหน่อย ดิงดอง นี่ไปซื้ออ๋อทีวีเปิดทีวีดูนะ เทียบ เทียบติดนั่งลงมา ระหว่างรอ อ๋อเพลง ออกดิ อันนี้เป็นที่นั่งนะนั่งทำงาน ทำไมออกไม่ได้วะ นี่ต้องทำงานนะครับ อ่ะ รับ game mode ออก game mode 0ต้องทำงานจะเป็นแบบเนี้ยนี่เป็นที่นอน เนี่ยเป็นที่เก็บของ ที่เก็บของเล็กๆนะครับ ปรินเตอร์ ไม่ได้ เดี๋ยว อู้ว่าเพียบเลยอู้มาเยอะไปไหมอู้เยอะไปเลย ต้องเล่นนะครับ แล้วก็ใช่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบที่บอกว่าเป็นอะไรใกล้ๆเรานะครับ มีเลือดเท่าไหร่และเจโซนนะครับ เก็บเลย เพียบมากใช่ไหม บวก8เลยเหรอ ตายซะพวกนี้ ใช่คุณตายหมด ก็ แล้วก็เป็นปืนนะอาวุธ-10 แท็กติกธนูอ๋อคือธนูมาเช็คไม้ attack damage ก็จะขึ้นนะครับว่าการฆ่าเราได้เท่าไหร่ครับ นี่ attack damage 10อาจจะมีการเอียงนั่งก็นี่ก็จะมีแท็บเลือดนะครับว่าตอนนี้ เลือดของฝ่ายศัตรูมีเท่าไหร่ครับก็จะเป็นดูดีแบบนึงนะครับ เป็นบ้านแบบลูกลงเล็กๆนะครับ ในพื้นที่เล็กๆพูดเดียว ครับคุยกัน นี่ก็เป็นตัวเกมง่ายๆครับเราจะลิงก์ปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description นะครับ description นะครับ description นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไปใต้ description นะครับก็จบคลิปไปที่นี้นะครับสวัสดีครับเฮ้ยเราลืมรีวิวไปหลายอย่างนี่ว่ะ หรือว่าจะให้พวกคุณไปดูเอาเองนะ นี่เป็นแบบของอุปกรณ์นะครับมีโทรศัพท์ด้วยกุญแจ นะครับ นี่อุปกรณ์เยอะมีโทรศัพท์ หาของไม่เสร็จเลย ไหนลงนี่ครับก็ตัว E นะครับนี่ก็จะเควสกับ แบบเนี้ย ตอนนี้คืออะไร อุ้ยตีออกมาแล้ววางจะได้ด้วย ตัวไม้ แป๊บเดียวเนี่ยมันเหมือนแบบนั่นนะ แตกเลย นี่ก็แตกโอ้ ไหนนะ โอ้ยหินน่าจะลาหน่อยนะ เอาแป๊บเดียวอีก ฮะนี่แค่ กด ใช้มือแล้ว เอา ไอ้ยา บัก นั่น เป็นเคสเยอะมากเลยเนี่ย The end is profile The end นี่ก็จะเป็นแบบเห็นไหมครับหัวมุมอ่ะมันจะเป็นนาฬิกาเอ่ยทิศเหนือทิศใต้ทิศออกทิศตะวันตก มีของมีเลือดอาหารหลอดอาหารหลอดเวลนะครับ ก็แล้วขอบคุณคนที่เอา Mod นี้มาแจกจ่ายให้กับผมนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เป็น mod เล็กๆอ่ะ ใช่ mod เล็กมาก แล้วเราก็มานั่งใส่ไฟล์เข้าไปนะครับ มีแค่นี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วก็ใครอยากได้ตัวเกมก็ดาวน์โหลดใน description นะครับโดย map จะไม่มีให้นะฟรีๆนะ <laughs> ก็จะมี mod ที่แบบอะไรเนี้ยที่รีวิวไปนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นแบบรั้วปิดเปิดได้นะครับนี่มาเปิดม่านได้ ยิงดองนะ จะไปเนาะ ใช่ ทีวีปิดทีวีก่อน ทีวีนี่นั่งครับ ทางเดิน มีแค่นี้แหละขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย อดสนุกแล้วสิอดสนุกแล้วสิ คลิปจบแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยต่อคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe and share แล้วก็ไลค์นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ